สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่โกดังรถเสือหมอบมือสองนะฮะ ที่คลองเตยนะฮะ ดีวันนี้เห็นว่ามีรถเข้ามาใหม่เกือบ30 คันเลยนะครับ นี่ฮะเลยพามาชมนะฮะ มีลุก นี่นะฮะ โอ้เห็นบอก30 กว่าคันโหมีเบนชี่โหรถนี้เบนชี่สวยนะฮะ นี่
แขนเดียวก็มี
โอ้โห
แขนเดียว
โหรถนี้เบนชี่สวยนะ
ไปแล้วหลายคันอยู่ครับมี11เกียร์ด้วยนี่พี่ไซส์พี่เลย11เกียร์นี่
โอ้นั่นไซส์เล็กด้วยโอ้โห
105 11เกียร์ สภาพกิ๊บโคตร
ไหนคันไหนคันนี้เหรอ
นี่ไงครับ
โอ้โห นี่สวยเนาะ นี่ไซส์เท่าไหร่44 46
46 46
โอ้ย นี่สวยเลย11 เกียร์ด้วย
11เกียร์ด้วย
โอ้ถ้าเดาราคานี้ก็
1.5 20,000
คราวที่แล้วเดาราคากันเนาะ
22,000
ประมาณหมื่นปลาย
ใช้คันนี้ 22,000ผมจำราคาได้หมดแล้วล่ะ
ๆฮะ
ผมบอกได้หมด
20,000เลยล็อตนี้
22,000
โอ้แต่สวยนะ เป็น โอ้เป็น105เลยเนี่ย
ตอนนี้กระแส Bianchi เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่ามัน รถมันเริ่มมีน้อยแล้วครับแล้วคนมันเริ่มกลับมาเล่นกันอีกแล้วเริ่มมีราคาอีกแล้ว
ใช่ เพราะว่าเบนชี่รถมันแพงนะ <laughs> พูดตรงๆ
ไม่ใช่มันไอ้ยี่มันเลิกทำไปแล้วรอบหนึ่งครับ
ตอนนี้มันเป็นเบนชี่ไทยแลนด์แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วมันก็เลยเงียบไปนี่มันกลับเริ่มมีไอ้นี่ครับกลับมาบุกเบิกใหม่มั้ง ก็เลยกระแสเริ่มมีคนมาหาที่เยอะ
แต่ก่อนมันเป็นอะไร TCR ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไอ้ที่ตัวแทนอ่ะ ใช่ไหม TCR เรื่อยสักอย่างเนี่ย
ไม่ค่อยได้ศึกษาขนาดนั้นนะ
ตอนนี้มันเป็นเบนชี่ไทยแลนด์ดิ
ก็แต่รู้ว่ามันก็ คือดูเด็กมีเพียบเลยเบนชี่เนี่ยหลองนั้นเลยนะ
แต่สวยนะคันนี้
ขายไปหลายคันแล้ว
ยอมรับเลยว่าสวย
มีพอโซ่
อันนี้ 105 groupset เลยป่ะเนี่ย
สวยๆเลย ครบเซตเด็กเบรกเบิกอะไรเป็นตัวใหม่หมด105ตัวใหม่
โหนี่ โหมาดูได้เลยนะฮะนี่ groupset เลยตัวนี้
มีพอโซ่นี่ครับคันนี้ก็ใหม่แล้ว 10K
groupset เลย
พอโซ่เนี่ยไซส์ใหญ่
ตัวนี้ 20,000เท่าไหร่เนี่ย20,000ต้นๆ
22,000นะ
22,000นี่มันกิ๊กกิ๊กเลยเนี่ย
ก็ผมว่าโอ้โหรอบนี้เด็ดๆอยู่
โอ้โหนี่เดี๋ยวผมถ่ายชัดๆเลย105นี่ กิ๊กกิ๊กเลยนะฮะ มันมีรอยนิดหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ยังไม่ได้ทำอะไรไงเพราะเดี๋ยวผมทำมันจางโอกาสที่มันจางไปเยอะเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าเรายังไม่ได้
อ๋อ อันนี้มันเป็นแค่รอยตอนขนมาใช่ไหมยังไม่ได้ล้าง
ใช่เยี่ยนี่ยังเป็นประมาณ original ที่แบบที่ประกอบในเฉยอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
โอ้นี่ยังไม่ล้างยังกิ๊กขนาดนี้เลยเหรอนี่เงาแวบเลยนะ
อ๋อไม่อันนี้ก็คือเหมือนว่าคือแค่แบบเหมือนยิงน้ำผ่านเพราะว่าฝุ่นมันเยอะแค่นั้นเองครับ
เนโรเน่7
คือเราก็กลัวโควิดด้วยก็เขาบอกให้ไปยิงน้ำคันแล้วก็ยิงน้ำก่อนทุกคันเลยยังไม่ได้เซตอะไรเลย
นี่เบาะก็นี่ด้วยเนาะ เบาะตัวที่ตอนนั้นลูกผมเอาไปเลยนะเนี่ย
ฟิสิกส์มันเดิมๆมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ฟิสิกส์มัน
ใช่ไหม เดิมๆอยู่แล้วของเบนชี่ใช่ป่ะ
ใช่
มันจะเป็นเบาะนี้อยู่แล้ว
ถ้าตัวถูกมันจะเป็นไอ
โอ้นี่ 105 groupset เลยนะ
เบนชี่มาถ้าตัวระดับกลางๆหน่อยมันก็จะเป็น
ตัวนี้ groupset เลย 11 speed เลย groupset
11 speed เลย
สายซ่อนด้วยนี่ เอ้ยไม่ซ่อน
ไม่ซ่อนไม่ซ่อน
สายไม่ซ่อน อันนี้เป็น Cannondale
F8
Cannondale นี้โซล่าเนาะ
โซล่าธรรมดาพื้น
คันนี้ก็ประมาณ 16,000 17,000อะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น อู้แล้วอะไรมันคันใหญ่นักไงครับ
แค่นั้นเดียวแขนเดียวไงตะเกียบมีข้างเดียวไง
ใครจะขี่เหรอเนี่ย
ก็
ฝาหลัง
ก็บางคนหลังก็สูงประมาณ190อะครับเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆคันนี้
โคตรใหญ่เลย เออ ใหญ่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 มากเห็นแล้วแต่มันน่าขี่เนาะมันเท่มากเลยเนาะ
ใหญ่มากครับ ก็คือมันเป็นแขนเดี่ยวตัวใหม่ด้วยไงครับมันจะเป็นคอแบบเนี้ยถ้าตัวเก่ามันจะเป็นตะเกียบแบบข้างเป็นตะเกียบเลยนี่มันเหมือนรถวิบากอะ
อุ้ยทำไม เฮ้ยไม่คอ มันเป็นอย่างนี้เนาะ โอ้คันนี้โอเคเลยเนาะ
19,000
วันนี้เรามาดูรถใหม่นะฮะรถใหม่ที่เข้ามามีเทคด้วยเนาะ
ก็เนี่ยครับสามแถวแรกเนี่ยคือเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ขายไปทั้งล็อตนึงแล้ว
โอ้สามแถวแรกเดี๋ยวผมแผนกว้างๆหน่อยสามแถวแรกนี้เนาะ
สามแถวแรก
คือเพิ่งประกอบเลย
ก็คือเพิ่งประกอบคือพอดีลูกพี่ขึ้นญี่ปุ่นไปแล้วแล้วคนมันเลยขาดแบบคนช่วยทำแล้วก็เลยไม่ค่อยมี
อ๋อลูกพี่ไปญี่ปุ่นได้แล้วเหรอโอ้ย
ใช่เพิ่งขึ้นญี่ปุ่นไปวันนี้เอง
มีนาตอนนี้สัตว์จัดหนักเลยใช่ไหมต่อไปนี้
อืม
ใช่ไหม
เออกว่าปากว่าจะออกไปนอกประเทศได้โหตรวจแล้วตรวจอีก
แต่ว่าไปคราวนี้นี่จัดหนักกลับมาเลย
ก็เปล่าเขาไปทำงานของเขา
แน่นอน อ๋อ
<laughs> คืออันนี้เขาเป็นแบบเขามาช่วยแบบว่าเป็นเหมือนอะไรวันว่างไงครับ
คันนี้ก็สวยนะคันนี้ 50กว่า
คันไหนครับ
คันนี้ไซส์เท่าไหร่ฮะ
51 53
53
มัน55แหละแต่ว่ามันต้องลบ2อ่ะ
ก็ประมาณสัก175เนาะ170คนสูงๆหน่อย
แต่นี่ Impulso ไงตัวนี้จะซีรีส์ใหญ่กว่าตัวนั้น
อันนี้มันชุดขับอะไรฮะเนี่ย
10 เกียร์10เกียร์เป็นไทก้า
เป็นไทก้า คันนี้ถ้าไทก้าคันนี้อยู่ประมาณสัก 18,000 19,000 แน่นโอ้โหเป๊ะเลยนะฮะ
18,000 ครับ ใช่ ก็
หลังจาก ที่เราได้ลองเล่นอะไรนะลองทายราคากันดูนะฮะ
คือมันเหมือนมีราคากลางที่ของคนอื่นเขาก็คงเป็น
ใช่ใช่ใช่
rate ประมาณนี้แหละคือเหมือนกันเพราะเราไม่ได้ซื้อตัวตั้งไงครับ
ใช่ ใจแอนก็มามันคล้ายๆราคากลางที่แบบว่า
ใช่คือเขาก็มีแบบว่าดูๆกันเนี่ยไอ้นี่มันตั้งอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบวกกับสภาพหรือบวกกับ
ทั่วไปเนาะ นะ
option อะไร
ใช่ใช่เอาราคากลางไว้ก่อนแล้วก็สภาพดีก็บวกเข้าไปนิดหน่อย
เป็นราคา นิดนึงหรือเปล่าแล้วแต่บางที่ครับ
เทค โอ้นี่เทคก็โอ้โหนี่สวยนะคันที่สามนี่สวยนะคันน้ำเงินลายเนี่ยนี่เทคอะไรเนี่ย
อ๋อนี่คาร์บอนครับ คันนี้มาโดเน่ 3.1
คาร์บอนไอชุดขับไปเลยฮะ
ชุดขับเป็น SRAM เป็น 105 ผสมนะครับเป็นกันจานเป็น
105 ผสม
SRAM
อันนี้ผมทายว่าประมาณอ่ะ
แต่ฝั่งนู้นจะ
คาร์บอนด้วยผมทายว่า
มี
26,000 อ่ะ
คาร์บอนต้องมีก็อยู่ประมาณ 30,000 ครับ
30,000โหผมกดราคาลงมาให้เลยนะฮะ
ไม่ไอตัวพวกเทคไอพวกมาโดเน่มาโดนอะไรพวกนี้ราคามันสูงครับ
ก็ประมาณนั้นเนาะ 20,000 up อยู่แล้ว 20,000 up เกือบ 30,000
ถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าที่นี่คือถ้าเป็นคาร์บอนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 25,000 ทุกคันครับ
นั่นแหละผมเมื่อกี้ผมทายว่า 26,000 นะฮะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นมีกิ๊บกว่าคันนี้รหัสใหญ่กว่านี้ด้วย4 จุดเท่าไหร่ไม่รู้
เหรอไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็ตัวเล็กนะตัวเนี้ย
มาโดนฝั่งนู้น ตัวเล็กครับตัวเล็ก
3.1 ไม่ใหญ่นะนี่ผมก็ขี่ได้เนี่ย
น่าจะประมาณ46 44 46อะครับเล็ก
ใช่ ถ้าเทียบกับเบนชี่เนาะ
ตู้เนี่ยมาเล็กไม่มีใหญ่เลยเล็กแบบเยอะมากเลยแล้วขายไปแบบ 2-3 วันนี้ขายไปหลายคันเยอะอยู่ครับ
ลูกค้ามาดูเนาะ แล้วนู้นอะไรนะคูโบต้า
ใช่ คูโบตะ
<laughs>
คูโบตะคูโบตะแม่
แต่คันนี้สวยนะคูโบต้านี่สีขาว
สายพันธุ์อเมริกันนะพวกเนี้ยมันแบบรถมันแข็งแรงน้ำหนักเยอะ
ดูสิ ดูตะเกียบหน้าสิโอ้โหทำซะ
แต่มันบุกเบน นี่ยังเป็นแบบสกปรกสกปรกอยู่
แต่วันนี้
นี่เด็ดเด็ดแบบมัน จะโทรเรียกก็ยังรถเป็นดาวโอ้โหบางคันแม่งเลอะเทอะมากจริงเลยล้างยากชุ่มมาก
นี่ผมไม่ได้ตั้งใจมาเลยนะผมผ่านมานั้นเนี่ยโอ้โหแบบมีรถเข้ามาพอดี
โชคดี ไม่ผมกะว่ายังไงเดี๋ยวก็จะโทรเรียกอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เสร็จไปมากกว่าครึ่งแล้วไงคือที่แรกมันแบบโอ้โหแม่ง
อะไรจะขนาดนั้น เหรอ นี่เห็นไหมยังไม่ทันโทรผมมาก่อนเลยเห็นไหม
เลอะอ่ะจนมันดูไม่สวยไง
ด้วยเหตุที่ว่าคิดถึงนะปีใหม่ยังไม่ได้มานะฮะหลังปีใหม่ก็เลยมาเยี่ยมนะฮะ
เฮ้ยนี่จริงๆมันก็เหมือนมีดวงแหละเจอกันเนี่ยเจอกันแบบว่าโดยหลายครั้งแล้วที่รู้สึกให้ตกใจไว้ให้โอ้โหมาแบบไม่
นะฮะ นะ ผมตั้งใจจะซื้อขนมมาให้กิน
โทรเรียกว่ะ ก็เหมือนแบบโอ้โหมันต้องเป็น
ฮะ คือมาทีไรเนี่ยเฮียให้ขนมกลับไปทุกที
ดวงชะตา เนี่ยคันนี้เจ๋งคันนี้เบามากเลยนะ มือดีด้าเนี่ย
เมอริด้าอันนี้เป็นคาร์บอนนะดิ
ไม่อลูลบรอย
อลูลบรอย นี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยสภาพ
ยังครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
เพราะว่ามันสภาพจริงๆคือมัน
ชุดขับอะไรเนี่ยอันนี้
คือเวลา มันรถไหนมันสกปรกมากๆมันก็สกปรกทุกคันเลยนะ
อลูลบรอยไม่ใช่ท็อปอลูใช่ไหมแค่อลูลบรอย
ก็ท็อปน่าจะท็อปอลูนะครับเพราะว่านี่มันก็ใส่ซ่อนอะไรแล้วก็เป็นทรงแอโร่อะไรหมดแล้วฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเนี่ยผมว่า 20,000 ต้นต้น 20,000ต้นต้นไหม
ก็ประมาณนั้นครับ 22,000
22,000 <laughs> นี่ผมไม่ได้เตรียมนะผมพูดออกมาพร้อมคุณเลย
แต่จริงๆผมก็ยังไม่รู้นะคันนี้ผม
ฮะ
มันยังไม่มีคนถามกันแต่ผมนึกในใจก็ประมาณนี้แหละ
22,000ประมาณนั้นสายซ่อนด้วย
ประมาณนี้ประมาณเพราะว่าเคยขายอยู่
แล้วก็อลูลบรอยด้วยเป็นเบอร์มันแบบ400น่ะอลู 400 รหัสมันใช่ไหม
ก่อนหน้านั้น ก็อยู่ประมาณ 24,000 25,000 รหัสมัน
ก็คือเป็นท็อปอลูเลยเบา
เป็น
เบากว่าอลูทั่วไป
เบาครับเบาก็ถือว่าเบาเลยอ่ะ
นี่รถนี้มีเบนชี่สีดำด้วยนะฮะเฮ้ยคันนี้คันเล็กเนาะ
ก็ หน้า 48ครับ
โอ้ย คนผู้หญิงอยากได้นี่มาได้แล้วเนาะเนี่ย160ก็ขี่ได้แล้วเนี่ย
เป็นแต่มันเป็นรู้สึกว่าไทก้ากรุ๊ปหรือเปล่าวะหรือว่า ไทก้ากรุ๊ปเซตด้วย
ไทก้ากรุ๊ปนี่มีเบรกด้วยไทก้า
แต่ว่านี่ shifter มันเป็นตัวใหม่นะที่มันใส่ กับ11เกียร์ได้นะตัวยางมันอะใส่กับ 105 11 เกียร์
เหรอแต่นี้10 เองใช่ไหม
เนี่ยบาไม่เห็นดูหัวยางเนี่ย 105 11เกียร์เนี่ยกับไอ้หัวเกียร์เนี่ยตัวยางมันเนี่ยมันใช้จะได้นะตัวเดียวกันเลยนี่ยางมันกับยางเนี่ยเห็นป่ะแบบเดียวกันเลย
ครับ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมยาง แต่ไทก้าตัวนี้แค่10 speed
ขนาด
ตัวนี้
มันก็คือไทก้าไงเพียงแต่ผมแค่บอกว่าไอ้ตัวยางเนี่ยมันเบอร์มันใช้เบอร์เดียวกันได้ไง
หัวยาง เบอร์เดียวกันได้
คือถ้าจะไปเบอร์ตรงมันอะไรเงี้ยคือ
แต่คันนี้10 speed ใช่ไหม
แรมซิ speed
ข้างหลังเป็นไทก้าป่ะไทก้าเนาะ
ไทก้า groupset เลย 98,000แหละประมาณนี้
10 speed 10 speed อันนี้ก็ผมทายว่าประมาณสัก 17,000 อะ
18,000
ประมาณนั้นแหละนะฮะ
พวกนี้ ก็บอกว่าเป็นที่ราคามันกลับมาสูงไงมันก็เลยแบบทำให้ราคามันแบบไม่นิดหน่อย
คนเริ่มเล่นเนาะ
แต่สภาพมาสวยจริง
วันนั้นผมไปดูพอดูนี่ ไปดูละครสั้นไปดูหนังสั้นอ่ะไอ้นี่ก็ขี่จักรยานนี่ พี่ปั๊บโปเตโต้เนี่ยกำลังดังเลยเพิ่งแต่งงานไปเนี่ย
เหรอ อืม
ปั๊บเขาก็ขี่จักรยานนี่เป็นนักปั่นกัน
โอ้เขาปั่นคันละหลายหลายแสนก็เหมือนมีผู้หญิงที่ดังๆอยู่เลยที่ปั่นแบบโอ
ฮะ เขา
้
ปั่นเบนชี่เปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ในหนังสั้นเขาทำงานเขาบทบาทเขาอยู่ที่เบนชี่อ่ะ
โอ้คันหนึ่งหลายแสน โอ้
ไอ้ทิ้งไว้กลางทางอ่ะผมเข้าไปดูนะเขาเป็นเซลล์ขายเบนชี่อ่ะ ทำงาน
อืม
สวยนะ
ก็คือก็เริ่มมีกลับมาทำไงก็เลยบอกว่าเนี่ยคนเลยกลับมาเล่นกันอย่างเงี้ยคือช่วงนี้มันซามันเงียบมันไม่มีมาเลยอ่ะหลายหลายเดือนอยู่นะ
โอ้นี่อันนี้เมอริด้าคันนี้ก็สวยนะเนี่ยแฮนด์แดงนี่สภาพมัน สภาพกิ๊กมากเลยนะเนี่ย
ธรรมดาคันนั้นประมาณ10,000เดียวเองมั้ง
ดูแฮนด์พันอะไรอย่างเงี้ย นี่ซ่อนสายอ๋อนี่ไม่ซ่อนเนาะตรงนี้
ไม่ซอตัวธรรมดาเลยพื้นๆเลย
นี่ซ่อนตรงนี้ อันนี้ใช่หมื่น
10,000เดียว
เดียว
ก็ประมาณนั้นแหละครับ10,000เดียว11,000นี่แหละ
ไอ้อย่างนี้ผมทายไม่ถูกนะเพราะว่าโอ้โห
มันเป็นตัวพื้นๆพวก8เกียร์อะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ11,000อะไรเงี้ยหมื่นต้น
เป็นคาริสนะ
คารีครับ
อ๋อคาริสอย่างนั้นก็หมื่นประมาณนี้แหละ
8 เกียร์อะไร มีแล้ว9เกียร์ก็จะมีหมื่นต้นๆอะไรเงี้ย10เกียร์ก็จะหมื่นกลางๆเลสเตก็
ที่ขับคาริส แต่ว่าสภาพมันดีเนาะสภาพมันสวยเนาะดูเบาะดิ โอ้โหเบาะนี้ เบาะมันของเมอริด้าหรือเปล่าเนี่ยตัว M เนี่ยไม่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเบาะเจลมั้ง มันเป็นเจลไง
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันแตกเป็นแบบมันไม่ใช่โฟมอ่ะมันแตกเป็นเจลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่เจลมันนิ่มนะเจลจะแพงกว่าทั่วไปป่ะ
มันก็จะแพงกว่านิดหน่อยแต่มันนั่งมันสบายตูดอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่ต้องใส่กางเกงปั่นจักรยานยังได้เลยนะเจลอ่ะ
เออ ใช่
คือขี่ไปซื้อกับข้าวได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งขี่ใส่อะไรนะใส่กางเกงที่มีหุ้มอะไรนะ
ก็ มันเดินไปแล้วตุงๆด้วย
หุ้มเป้า
<laughs> ลงมาเดินแล้วแบบดูตุงๆไงไม่รู้
ใช่ขากลางๆใช่ไหม
ดูมันใส่แพมเพิร์สเลย
เออใส่เกงยีนปั่นได้เลยเนี่ยไอ้พวกบอร์ดเจลเนี่ย อันนั้นก็จะเป็นล็อตเก่า
ไอ้ตู้ก่อนหน้านั้นพี่ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ยเสือภูเขานี่ตู้รถนี่ได้ถ่ายไปใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไอ้เสือภูเขาคันเนี้ย
ผม ล็อตไหนอ๋อ
ได้ถ่ายไปจ้ะ
ใช่ใช่คันนี้ถ่ายไปแล้วนี่
อ๋อก็คือรถก่อนหน้านี้ก็คืออ๋อ
ยังไม่มีใครสนใจอ่ะเนี่ยโอ้โหแย่เลยเนี่ย นะ
คือมัน
เท่าไหร่นะตอนนั้นขาย5,000เอง
พี่รู้ไหมว่า5,000เนี่ยไปซื้อโช้คของใหม่ยังไม่ได้เลยเอาพูดจริงๆ
ตอนนั้นรู้สึกบอกหมื่นกว่าบาทเองเนี่ยเหรอ
15,000
เออไม่แพงนะ
ตามแต่โช้ค ล้อมันใหญ่คนอยากได้ล้อ27 15มันเป็นล้อ 29ไง
อ่ะอ่ะใครสนใจมาดูแล้วกันเนี่ยที่จริงเนี่ยขี่
ต้องคนตัวใหญ่ไง
ไม่ผมว่า160ก็ขี่ได้เนี่ยเพราะว่าอานหลังอานมันเฉียงลงนะ
แต่
ไอ้เฟรมเนี่ย
ว่าข้อนอนมันก็จะยาวขึ้นไปคือคนตัวเตี้ยเนี่ยมันก็จะอาจจะโน้มเยอะมันไม่มันคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทรงที่เทของมันอยู่แล้วแต่ข้อนอนเนี่ยมันจะยาวมากมันจะไม่เชื่อพี่ลองขึ้นมาคล่อมพี่จะเหมือนโน้มไปเลยมันก็ไม่ถูกหลักไงจริงๆคนต้องสูงประมาณสัก170ขึ้นไปครับ
อืม ก็โน้มหน่อยเนาะ เหรอ อ่า 170ใช่ป่ะก็ตัวใหญ่ๆหน่อยแต่มันสวยนะคันเนี้ย
ใช่ 170 กว่าๆอะไรเงี้ยถึงจะดี
เทคด้วยเนาะ
เทคครับดิดน้ำมันด้วย
อ่ะใคร ที่ไม่เห็นคลิปที่แล้วก็มาดูคลิปนี้ถ้าเกิดสนใจก็มาดูแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่แพงนะ
มันคือก็คนตัวสูงอะ
หมื่นกว่าบาท ติดเป็นโช้คน้ำมันด้วยใช่ไหม
ดิดน้ำมันดิดน้ำมันดิ
ดิสน้ำมันดิส
โชกอะโชกน่าจะโชกแก๊สนะ
นี่ฮะทางนี้ก็มี Bianchi แล้วเมื่อกี้เห็นลุกเพียบเลยลุกไอ้สกอต สองคันนี้นะพี่น้องกันวะเนี่ย โอ้โห
ไม่ครับคันนี้10เกียร์คันนั้น9เกียร์
สกอตนี้เท่าไหร่เนี่ยสกอตก็ลดดีนะ
คันนี้ 15,000เพราะมัน10เกียร์ไทก้า
15,000 ไอ้คันนู้นน่ะ
คันนู้นก็ประมาณหมื่นต้นๆ9เกียร์
ถูกกว่าหน่อยเพราะว่าชุดขับมัน เป็นโซล่าใช่ไหม
อาจจะ 12,000อะไรเงี้ยใช่
โซล่ากับไทก้ามันห่างกันระดับหนึ่งชั้นหนึ่งก็ห่างกันประมาณ
ใช่ครับ
2,000 อย่างนั้นป่ะ
ใช่ครับประมาณคือคร่าวๆเฉยๆนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับที่นี้เป็น
คร่าวๆ ตีว่าอย่างนี้ ตีว่าถ้าเกิดชุดขับเนี่ยถ้าเกิดดีกว่าชั้นหนึ่งก็ 2,000 แล้วกัน 2,000 กว่าถึง 3,000
ก็ประมาณ ก็อาจจะขึ้นแต่ว่าถ้ามันเป็น105 มันก็จะมี10 เกียร์กับ11 เกียร์
ไม่แต่ สกอตนี้ซ่อนสายด้วยนะคันเนี้ยเนี่ย
ใช่คือตัวถังซีรีส์นี้ใหญ่กว่าไงครับ
สายซ่อนด้วย ใช่อันนี้ 15,000 อันนู้น13,000แล้วกัน 12,000 13,000
คืออันนี้เบากว่าคันนั้นเยอะ
อันนี้ใช่ไหม
ยกน้ำหนักเนี่ยเบากว่ากันเยอะอยู่
โอ้สกอตนี้ก็ผมไปเห็นเขาขายกันเนี่ย คันนึงอ่ะ 5-6 หมื่นเลยนะสกอตอ่ะของใหม่นะ
เฮ้ยแบร์ไม่ได้ขี้เหร่โห
นี่ Specialized คันนี้ก็ คือคันนี้ก็สวยนะคันนี้ผมไม่เห็นนะเนี่ยมาล็อตไหนนี่
อ๋อคันนี้มาตู้นี้ อ๋อนี่อีก3คันนี่ใจแอนนี่ด้วยมันเยอะมากไงตอนเป็นอีก3คันใจแอนนี่คือตู้นี้มาเด็กๆเยอะอยู่
เออใช่ใช่ นี่ Specialized นี่ได้เลยคันเนี้ย
ไม่แพงคันนี้ไม่ถึงหมื่นหมื่นหนึ่งไม่เกินนะ
สวย เบาะเจลด้วยเปล่า 10,000
คันนี้ก็เป็นที่คันนี้ก็มาตู้นี้เหมือนกัน
เออเนี่ยนิ่มด้วย
นี่คันนี้ก็มาตู้นี้
เออคันนี้ก็สวยใจแอนก็สวยจริงตู้นี้
ใจแอนบุก
รถสวยเยอะเนาะ
ใจแอนบุก
อ๋อแต่ใจแอนบุบไปหน่อย
คือตัวนี้มันเป็นแอโร่ลบรอยไง
อ่าฮะแต่อันนี้เป็นอลูใช่ไหม
เป็นอลูลบรอยก็เป็นท็อปอลูไง
โอ้แต่ อลูไม่มีผลในบุบก็ไม่ใช่คาร์บอนเนาะ
ก็ไม่มีผลอะไรแต่ว่า
แต่ว่าเป็นตำหนินิดนึง
รู้สึกว่าตรงอย่างเงี้ยมันดูดได้ไง
อืม
คือมันมีร้านทำอยู่แต่เราไม่รู้ว่า
ไม่แต่มันไม่ได้ทำให้โครงสร้างมันไม่แข็งแรงว่างั้นเถอะ
คือมันทำร้ายจิตใจเราอย่างเดียวแค่นั้นเองมันไม่ได้ทำร้ายมากมายเลยมันทำร้ายจิตใจเราอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
เออ <laughs> คือมันมีตำหนิเอ้ยสมัยก่อนผมชอบซื้อของมีตำหนินะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมัน
มันถูกไงผมก็ชอบ
ไม่ หนึ่งถูกสองคือ
ผมไม่ซีเรียสผมถามว่าปั่นไปเฉยๆใครจะเห็น
อะไรนะ ไม่ก็คือว่า อีกอย่างหนึ่งตอนเราเห็นอ่ะมันเป็นของเราแน่นอนเฮ้ย อันเนี้ยของผมนะใครขี่ใช่ไหม
อ่ะเข้าใจ คือเปล่าคือบางทีเราซื้ออีกครั้งนี้มันเซลล์ไปเยอะไหม
อ้าวสมัยก่อน
ถามว่าเวลาปั่นไปมีใครเห็นว่าโอ้ยรถบุบไม่มีหรอก
ตอนเขาทำบัตรประชาชนเขายังดูแผลเป็นเลยคุณมีแผลเป็นคิ้วซ้ายอะไรอย่างงี้
อ๋อนี่เวลาไปแจ้งหายพี่ตรงนี้บุบ
อะไรตำหนิ อ่า
ต้องถ่ายรูปไว้ด้วยสแกนไว้
ใช่ไหม
เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ไม่แต่มันแค่จุดเดียวเองนี่ แต่ว่าเนี่ยราคามันจะลดลงเยอะเลยนะ
ใช่
อาจจะเหลือสัก
ก็ถือว่าเยอะครับเยอะ
8,000 คันนี้ 8,000
ก็ได้อยู่นะ
<laughs> ไม่รู้ อันนี้มาคุยกับทางร้านนะเพราะเป็นไทก้าด้วยเนี่ย
<laughs> นี่มัน TCR นะพี่ไม่ได้ Defy นะ
บ้า ได้ที่ไหนเราแค่ บุบนิดเดียว 8,000 เลยเหรอ แต่
ไม่ใช่ลดราคาไป 8,000 ครับจริงๆคันนี้ 30,000 ก็ลดเหลือ 20,000 นิดหน่อย
เออ <laughs> เฮ้ยไม่จริงเหรอคันนี้มันเท่าไหร่อ่ะประมาณ
อันนี้ก็จะประมาณ 20,000 แหละครับเพราะว่ามันเป็นทรงแอโร่ไง
กี่ กี่ speed ท่านเนี่ย
10 เกียร์
10 เกียร์เป็นไทก้า groupset ด้วย
ไอ้มันเป็นอะไรอะไทก้าใช่ป่ะ10 เกียร์10 เกียร์
ไทก้า groupset เป็นอะไรนะเป็นท็อปอลูเหรอ
เป็นท็อปอลู
อ๋อแต่บุบนิดหน่อยเนาะ
นี่ดูไฟเบรกดูไฟหลังมันอยู่ฝังอยู่ในหลักอานเลยนะไอ้ไฟเนี่ยไฟแดงๆมันนะไฟเบรกหลังไอ้ไฟกระพริบหลังมันฝังอยู่ในหลักอานเลยนะ
ไฟหลังเหรอ อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยเฮ้ย
มันดีไซน์มาแบบงงมากเลยมันทำเหมือนแบบ เนี่ยมันคือถ้าออกไปโบเลยนะ
เฮ้ยโหนี่แล้วใส่ถ่านตรงไหนเนี่ย
ใช้ชาร์จพวกนี้ชาร์จ USB
โอ้โหนี่ เฮ้ยนี่มันจริงๆนะเนี่ยฝังเลยเนี่ยหรือว่ามันเกาะนี่มันไม่ได้เกาะนะ
หรือมันเกาะวะ เราก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะเพราะเพิ่งประกอบขึ้นมาเดี๋ยวจะโชว์โง่ซะก่อน
ไม่มันเกาะแต่มันฝังจริงฝัง
ฝัง เอ้ยแต่มันใช้นี่รัดอยู่นะ
นั่นน่ะมีน็อตฝัง
โอ้ฝังว่ะ
นี่เนี่ยมีรูใช่ป่ะ
ฝัง
ไม่ถึงไม่ฝังมันก็เว้าเข้าไปเลยล่ะ
ก็บอกว่าถ้าหายไปใน
แหว่งเลยอ๋อใช่ใช่ใช่
ใช้ชาร์จ USB ไง เราเนี่ยเสียบชาร์จ USB ด้วย
โอ้โหนี่ <laughs> นี่เป็นหลักอานของมันนะ โอเคเลยอ่ะ
เอ๊ะแล้วรูเสียบมันอยู่ไหนวะแต่ข้างในมันเป็นฐานชาร์จอยู่ไง
มี มันต้องมีที่ชาร์จ มีฮะมีที่ชาร์จนี่
เนี่ย
มีป่ะไม่รู้ดิ อ่ะไม่เป็นไร หรือว่าชาร์จที่ตัวรถว่ะ ลองรถนะ
เฮ้ย มันจะล้อเล่นนะ
แต่ว่า ไม่แต่ว่ามันสวยนะมันโอ้โหมันสเปค
ไม่แต่งงมากเลยมันเสียบชาร์จตรงไหนวะ
ทำเป็น มันมีสายนี่มั้งสายเนี่ยอันนี้รู
ไม่มี แต่เห็นวงจรเห็นฐานอ๋อไม่ฐานเปลี่ยน
ถ่านอ๋อถ่าน เปลี่ยนถ่าน
สามก้อนเล็กสามก้อนเล็กกูก็มองว่าเป็นฐานชาร์จ
ดีแล้วล่ะไม่ชาร์จเพราะว่ามันถ้าชาร์จมันเสียเร็วไง
มันจะหลุดง่ายเลยหายไปกระซวยเลยเนี่ย
จะหล่นป่ะ อ๋อยางรัด
หายไปนี่งานเงือกเลย
โอ้โห โอ้โหที่ไต่เข้ามาเลยนะฮะเราโอเควันนี้ก็มาให้ชมนะฮะ30 กว่าคันเนาะ
ก็30 กว่าคันตอนนี้ก็เหลือโยประมาณ
ที่ว่า30 กว่าคัน
ก็20ประมาณ30 คันแล้วอ่ะเพราะว่า
แล้วคลิปผมจะลงทันไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าคลิปผมปล่อยไปปุ๊บเขามาดูในหายหมดแล้ว
ไม่คือช่วงนี้มันก็กระแสมันก็บางจริงๆคือแต่จริงๆลงวันนี้แค่คือดีอ่ะพรุ่งนี้รับรองว่ามีมาแน่นอน
เนาะ นะ ลงเย็นนี้เลยนะ ลง
ก็สองคลิปหลังที่พี่ทำลงรับรองโอ้โหคนมาเช้ามาแต่เช้าเลยกู
เฮ้ย ก่อนปีใหม่ไปหมดแล้วเหรอ ที่ผมลงช่วงปลายปีอ่ะ
ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันล็อตที่แล้วแล้วเพราะล็อตที่แล้วรถเทพเยอะแต่รถล็อตนี้รถธรรมดาก็ครึ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้น มา15 คัน ก็ธรรมดานี่แหละที่คนอยากได้แหละไอ้รถเทพแหมใครจะมีตังค์ไปซื้อเนาะ
เฮ้ยโอ้โห
นะ
มาเห็นแต่ละคนไม่เคยถามรถธรรมดาเลยถามแต่รถเทพทั้งนั้นเลย
เหรอ
ลูกค้าอะไรเข้ามานี่ถามก่อนเลยเนี่ยรถคันนี้
เอาจริงดิ